มาติดตามข่าวจากสถานีวิทยุกระจายเสียงเพื่อการเกษตรครับ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เร่งรณรงค์งดการเผาฟางและตอซังลดหมอกควัน PM 2.5 พื้นที่การปลูกข้าวจังหวัดตากชูใช้จุลินทรีย์ย่อยสลายแทนการเผา นายอิทธิศิริรัตยากร รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้กล่าวในโอกาสเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการรณรงค์การงดการเผาและเผาฟางและตอซังทั้งนี้เพื่อเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตลดภาวะหมอกควันพื้นที่นาข้าวของจังหวัดตากณเทศบาลนครแม่สอดตำบลแม่สอดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากว่า ปัจจุบันปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 เป็นปัญหาที่ทวีความรุนแรงมาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งสาเหตุส่วนหนึ่งได้เกิดจากการเผาในที่โล่ง การเผาเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมเศรษฐกิจและสุขภาพอนามัยของประชาชนโดยในพื้นที่ของจังหวัดตากมีพื้นที่การทำนาประมาณ 355,249.45 ไร่และในช่วงเดือนมกราคม 68 จังหวัดตากพบจุดความร้อนมากสุดเป็นอันดับ 2 จากทั้งหมด 17 จังหวัดภาคเหนือรองจากนครสวรรค์จึงต้องเร่งทำสื่อในการสร้างความเข้าใจให้กับประชาชนเพื่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อม รัฐมนตรีช่วยอิทธิได้กล่าวว่ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมการข้าวศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวกำแพงเพชรจึงจะทำโครงการรณรงค์การงดการเผาฟางและตอซังในพื้นที่นาข้าวของจังหวัดตากขึ้นเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาการปล่อยก๊าซเรือนกระจกและปัญหาฝุ่น PM 2.5 เสริมสร้างสิ่งแวดล้อมให้ดีขึ้นโดยเน้นไปที่การถ่ายทอดองค์ความรู้เทคโนโลยีการผลิตข้าวอย่างปลอดภัยและลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกมาประยุกต์ใช้ในการผลิตข้าวให้กับเกษตรกรที่เข้าร่วมเพื่อให้ตระหนักถึงผลกระทบจากการเผาฟางและตอซังพร้อมทั้งถ่ายทอดองค์ความรู้ ในการที่จะใช้จุลินทรีย์ย่อยสลายตอซังข้าวแทนการเผาเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาฝุ่น PM 2.5 ภาคเกษตรและยังสามารถที่จะเพิ่มอินทรีย์วัตถุในดินทำให้ดินมีความอุดมสมบูรณ์ซึ่งเป็นการลดต้นทุนการใช้ปุ๋ยให้กับเกษตรกรอีกด้วย สำหรับกิจกรรมภายในงานประกอบด้วยนิทรรศการการถ่ายทอดองค์ความรู้ที่น่าสนใจอาทิ 1 นิทรรศการภายใต้หัวข้อโครงการรณรงค์แบบงดการเผา ตอซังและฟางข้าวเพิ่มประสิทธิภาพลดภาวะหมอกควันในพื้นที่นาข้าวของจังหวัดตาก โดยเป็นการสร้างความรู้และความเข้าใจวิธีการกำจัดเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรเพื่องดการเผาฟางและตอซังในพื้นที่เช่นการสาธิตการใช้จุลินทรีย์ย่อยสลายตอซังการใช้รถอัดฟางเป็นต้น จบข่าว กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ข่าว